น้องยังจำเส้นที่อ้ายเสนอ
เขาประขวัญมาเนี่ยพี่น้อง เขาประขวัญใหม่
สาวนครคันผู้ขาบ่ท่านได้เมียนี่ป่ะ <laughs> คนกะงามเสียงกระมวลอาจารย์เมื่อคีย์บอร์ดกะรอเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าผู้เสียผู้สาวอยู่ทั้งตัวทั้งตังนะ ถ้าผู้ใดว่ายังโสดยังซิ่งก็ติดต่ออาจารย์เมื่อคีย์บอร์ดได้เด้อพี่น้องเด้อ
โคซกนะ
มาหาอาจารย์โคศกนี่ก็ได้เออ
มีช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ อ่าชื่อช่องเพิ่นว่า
ยังโสดยังซิ่งคือกันเพิ่นว่า <laughs>
สาวตินเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ คลิปนี้ สำหรับอ่า เพื่อนเนาะสมัยเรียนนำกันเนาะมเจ็ดรุ่นหนึ่งพี่น้องเนาะมเจ็ดรุ่นหนึ่งอ่ามื้อนี้เนาะได้มีโอกาสมื้องามยามดีเนาะ เอ่อสิไปขึ้นเฮือนเสี่ยวเนาะหรือว่าเพื่อนนั่นเองเนาะพี่น้อง แต่ก็ไปซ้ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไก่ ต้องเอ่อ เปิดห้างส่งลูกไปโรงเรียนเนาะ เปิดห้างให้เมียก่อนแล้วก็ส่งลูกไปโรงเรียน ก็มาซ้ายก็ได้ดีกว่าบ่มาเนาะหมู่เพื่อน คันหมู่เพื่อนมาเบิ่งคลิปนี่เด้อ บ้านนี้ มันคือจมหาแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบอกล่วงหน้าหลายวันเลย มันบอกล่วงหน้าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ วันที่สองที่สามเนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิบปลายนะพี่น้องเนาะวันที่สิบกว่านะ บ่ว่ากันเด้อเด้อ วิละนั่นเองเนาะพี่น้อง หรือว่าหลายคนอ่าเขตเมืองไซบูทองนี่ก็สิฮู้ ฮู้จักเพิ่นหลายเนาะ อ่าอาจารย์วิระเนาะ อาจารย์วิระกับอ่าอาจารย์แขกเนาะหรือว่าพ่อบ้านแขกนั่นเองนะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านดงดอกไม้เมืองไซบูทองพี่น้อง เขตเมืองไซบูทองนี่ ผู้ใดก็ฮู้จักเพิ่นเบิดเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่แบบว่า มีเกียรติมี อ่ามีหน้ามีตามีเกียรติแล้วว่าไงเนาะแบบในสังคมนะพี่น้องคือแบบว่า สังคมก็นับถือย่องย่อเพิ่นหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็ อ่าสั่งสอนนักเรียนเนาะหลายแล้วก็ มีกีฬาหรือหยัง อ่าทางเจ้าเมืองหรือเจ้าแขวงก็เชิญเพิ่นไปแบบเป็นมันแบบ อ่ากรรมการประมาณนี้แหละพี่น้องไก่ก็บอกบ่เป็นเนาะเรื่องการเมืองเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อถ้าไก่ผิดเว้าผิดพลาดประการใดก็ การเมืองไก่บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะ ไก่เฮียนรุ่นเดียวกันเนาะแต่หมู่เพื่อนน่ะได้เป็นเจ้าเป็นนายได้ไง ต้องดิ้นรนลงเทพเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อ่าฐานะเฮากับหมู่เนาะต่างกันพี่น้องเฮาก็ต้องดิ้นรนเนาะ แต่ มิตรภาพมิตรสหายเนาะ บ่ต่างกันพี่น้องเอ้ยก็คือเก่าคือเดิม ไผห่างไผมีก็ผักส่วนกันเท่านั้นแหละเนาะ อ่าหาเงินหาคำแบบไหน แบบสิพอแบบมีอยู่มีกินมีใช้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไก่ก็เดินทางคนเดียวพี่น้องเอ้ย จริงๆนะเสี่ยวไก่นะชวนนั่น อ่าดาวเรืองมานำพี่น้องบอกให้ไก่ชวนอยู่แต่ดาวเรืองเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่า ต้องดูแลลูกเนาะแล้วก็ เบิ่งห้านเนาะพี่น้องอยู่ห้านแหละ ก็หวังว่าเพื่อนคือสิบ่ว่าหยังเนาะ ก็พี่น้องตามกันไปเลย แล้วนี่ก็ บ่ได้โหลดตัวเองมากพี่น้องเพราะว่า เข้ามาซ้ายเนาะหรือว่ามาสวนเองก็ เอาหลบปะเถามาเพราะว่าหลบปะเถาสีแลนสะดวกกว่าทางแดงแดงเนาะพี่น้องเนาะ มันสูงพี่น้องหลบปะเถาแต่รถเฮามันต่ำมันแล่นบ่ได้มันแล่นบ่สะดวก ก็เลยเอาหลบปะเถามา แล้วพี่น้องไปหอกอยู่เพื่อนหมดเลยพี่น้องเด้อ เพื่อนหมู่แหละ ขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย ฤกษ์งามยามดีเนาะของจานวิระเนาะ เอ้ยเนาะ ฮอดงานแล้ว ว้าวเสียติ๊กคุณนะ ฮะ
ย่อไปไหนนะตูดอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งหนังห้องมาก่อนนะ อ้า
<laughs>
วผู้บ่าวจะเบิ่งหนังห้องอยู่เหรอ
เมียเห็น
เมียเห็นได้มีเมียละ มีเมียละ
ยัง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 บ่มี
ยังโสดอยู่
เมียยังถูก
ผู้สาวบ้านผู้สาวบ้านแบ่งก็ได้สะ
นะ
ผู้สาวบ้านแบ่งก็ได้
บ่มีนะเว้ย
อ๋อ
โอ้ย
ซุ่มไก่ตี
มือเด้อมือเด้อเรา
โดยโดยโดย
หาได้แต่ห้องโอ้ย
งานกัน งานกันเพื่อนใหม่เสี่ยวพี่น้อง แต่ คนก็หลายเลยขึ้นเพื่อนหรืองานดองอะ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนใหม่
<coughs> คนหลายเนาะ
มาได้รถก็ไล่แต่ คนเดียวรถไล่กว่า
ยอดสายอ้ายเคยสาบาน คืนสู่เวียงจันทน์ มาหากันกับสาวพะวง สาวเนื้อไก่ให้อายเป็นห่วง วอนอายอย่าลวงอย่าลวงน้องให้ลุ่มหลง อย่าให้ไกลจากหัวใจสายให้มั่นคง จงฟังเสียงเพลงโฮมส่ง กระแสลมโชยพัดพังน้ำใสใสไหลไปวังวัง เหมือนดังคนหาจากลา สาวบ้านนาหังน้อยเจอลอยได้แต่คอยทุกวัน อายคงลืมคำมั่นเคยสาบาน น้องยังจำเสียงที่อายเสนอ แล้วน้องคอยเกอ ละเมอเสอว่ากับเพื่อนห่างดังคำเพื่อนเดินแห่ มีหนึ่งแล้วมีพอ คนอย่างน้องหักมาเป็นแกงดอกคาคอมที่เคยบานแย้มเคยใส่เจมกลับมาแห้งเหี่ยวเศร้า แม่นเป็นที่เลอนาลืมไว้เนาะว่าอยากล้อเปลี่ยนไป ไม่ประสานกับหูแลบลิ้นไม่กลัวหินดินไกล ลืมผู้กระโดดลืมใด อธิษฐานสัญญา
เขาประขวัญมาเนี่ยพี่น้อง เขาประขวัญใหม่ หัวหน้าเขาประขวัญใหม่บ่ลูก เออ ในงานอะไร เนี่ยพี่น้องแม่เสี่ยว อันนี้เสี่ยว อ่ะรบกวนถือกล่องแล้วเนี่ยเออ โอเคโชคมันนะเสี่ยว
ดนนี่บ่หรือว่าจังได <laughs> เออหรือว่าจังไดทั้งน้องสาวหลักขวัญใจเฮาคือกันเนาะตั้งมันเป็นแบบกึกกึกกักกักเนาะ <laughs> เออทั้งกระซบคือกันนี่ก็ได้เออก็ถือว่าขออนุญาตเนาะถือว่าในโอกาสนี้ก็ทั้งเจ้าภาพเนาะถือว่าทั้งขึ้นมาซบกับบัตรซะเนาะในปัจจุบันนี้ก็ได้เวลาขึ้นเฮือนไม่ใส่ลังกะสีพี่น้อง <laughs> เอ่อผู้ฮันเพิ่นกล่าวว่าเนาะก็คือซีเมนทั้งเอ่อหญ้าเต็มพี่น้องเนาะก็ถือว่าผมขอบใจทั้งบรรดาแขกประธานเนาะที่มาร่วมงานโดยเฉพาะแล้วทั้งอำนาจการปกครองขั้นสูงของเมืองเนาะที่ผู้ร่วมงานมื้อนี้เนาะถือว่านำหน้าพระทางทั้งทานต้องมีนาวสวัสดิ์คณะประจำปักเมืองคณะจัดตั้งเมืองเซปุทองเฮานี่แหละเนาะพร้อมด้วยครอบครัวและทั้งอำนาจการปกครองทั้งเลขาหน่วยฝักบ้านเนาะทั้งลาวโคดต้นดอกไม้และทั้งหอยกระจองเวินคูนเนาะแล้วก็หินมื้อนี้ก็ได้แล้วก็ทั้งคณะผักคณะอำนาจการปกครองทั้งกสบกสเมืองเฮาแน่เนาะบรรดาแขกบรรดาเฮียบรรดาเจทุกๆภาคส่วนที่มาร่วมงานมื้อนี้เนาะถือว่าทั้งมุโคมินสหายทั้งไอ้เฮาเนาะทั้งเอื้อยเฮาทั้งอาเจอาเฮียคือกันเนาะมื้อนี้ก็ทั้งเจ้าภาพก็มีก็คือสิเฮ็ดน้ำกันเนี่ยพี่น้องแล่นไปแล่นมาทับบ่บ่ถึงก็ขออภัยสิกล่าวให้เนาะพี่น้องเนาะเออก็ถือว่าได้จับไม้ในปีนี้ถือว่าครั้งทำอิฐเลยเด้เนาะ <laughs> เออก็บอกว่ากันพี่น้องให้ทั้งมิตรสหายเนาะถ้าหากว่าทั้งอาหารกินบ่เพียงพอมื้อนี้ก็ได้ก็ขออนุญาตบัดคำบ่ได้แก่ประธานเฮาเนาะถือว่าทั้งตัวเด็กต้องแก้ม
ทหารท่าพี่น้อง
บ่ทงบ่ท่านเนาะถือว่าแขกหลายทีและบ่อนมาโดยเฉพาะทั้งสอนเขตเนาะถือว่าเฮาได้กะเกียมอ่าทั้งสมมื้อนี้เฮาได้กะเกียมทั้งคณะพรรคอำนาจการปกครองขั้นสูงของเมืองนำหน้าพอทางทั้งทานเจ้าเมืองเฮานี่แหละเนาะกำลังสิได้เดินทางกลับมาสู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะที่มาคำมาคุณให้ทั้ง
ดังคือโด่งเลยวะ
ในการจะตั้งของเฮาเนาะ
โอ้ย
ถือว่ามาคำมาคุณให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลานพร้อมคณะของเพิ่นว่าจะซะเนาะแล้วก็โดยเฉพาะแล้วก็ทั้งบริเวณประธานเฮาในช่วงระยะนี้ก็พวกเฮาก็คือสิเข้าใจก็อกเข้าใจนำกันเนาะถือว่าเป็นในช่วงที่ว่ายังเข้าใจกันนี่แหละพี่น้องเนาะ
มึงเห็นแล้วบ่ ฮะ
เหมือนอาบน้ำไทยสาวคงสา ยิ้มแย้มแจ่มใส วาจาอ่อนหวานสมคำกล่าวขานงามเทพงสาลี
อ้ายโฆษกเขาขึ้นแล้วพี่น้อง เสี่ยวเฮาเอง
สาวนักห้องโอ้ยเสียงเป็นกระจังแมนหวานจังแมนใสพี่น้องเอ้ย คันผู้ขาบ่ท่านได้เมียนี่ป่ะ <laughs> คนก็งามเสียงกระมวลอาจารย์เมื่อคีย์บอร์ดกระรอเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าผู้แสบผู้สาวอยู่ทั้งตัวทั้งตังนะ ถ้าผู้ใดว่ายังโสดยังซิ่งก็ติดต่ออาจารย์เมื่อคีย์บอร์ดได้เด้อพี่น้องเด้อ
โคศกนะ
มาหาอาจารย์โคศกนี่ก็ได้เออ
มีช่อง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อ อ่าชื่อช่องเพิ่นว่า
ยังโสดยังซิ่งคือกันเพิ่นว่า <laughs>
ชาวดินเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาษาลาวหรือว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้เนาะชาวดิน
ก็ถือว่าซับเปลี่ยนบรรยากาศกันไปนะพี่น้องเนาะ ฟังเพลงม่วนๆกินเบียร์เย็นๆพี่น้องเอ้ย มาคำมาคูณเอองานสั่งสรรค์ต่างๆบอเซลแบบ งานน้อยๆสองหน่วยสามหน่วยเออเอาจนฮอดแบบ professional หรือว่าครบวงกับวีเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเอิ้นใส่เอิ้นหากันได้ ราคากันเองกันเองพี่น้อง แต่ว่า
อย่าลืมติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อช่องชาวดินเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกมื้อนี่ก็อยู่ในช่วงระยะที่ว่าการเผาร้อนก็แม่น เออ <laughs> ก็เลยจัดแบบเต็มที่บ่ได้ปานใด
พิมพ์ภาษา ลาวเนาะหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เนาะ
แต่ก็ขาดบ่ได้ ความม่วนความซื่นนะพี่น้องเนาะ
ชาวก็คือแบบว่า
นี่
สองศูนย์เนาะพี่น้องยี่สิบนั่นแหละ
เอาวันนี้อาจารย์มือคีย์บอร์ดจัดไปอีกจักเอาหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกัน เอาบ่หลาย เอางามเมืองลาวอาจารย์ เออ เอาผักทอดอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันเด้อ
พักเป่า งามแท้เมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตา พงสาลีสำเนือ งามเหลือสุพรรณนาอุดมใสบ่อแก้วนำทาสมสาวบาสามีสุขทั้งปวง